ริตารมนาธัมมา มหคตารมนาธัมมา ปมาณารมนาธัมมา หีนาธัมมา มัชฌิมาธัมมา ปณีตาธัมมา มิจฉันตนิยตาธัมมา สัมมตนิยตาธัมมา อนิยตาธัมมา มัคคารมนาธัมมา มัคคาเหตุกาธัมมา มัคคาติปาทิโนธัมมา อุปปันนาธัมมา อนุปปันนาธัมมา อุปาทิโนธัมมา อาตีตาธัมมา อนาคตาธัมมา ปัจจุปันนาธัมมา อาตีตารมนาธัมมา อนาคตารมนาธัมมา ปัจจุปันนารมนาธัมมา อาชันตาธัมมา ปหิทธาธัมมา อาชันตาปหิทธาธัมมา อาชันตารมนาธัมมา ปหิทธารมนาธัมมา อาชันตาปหิทธารมนาธัมมา สานิทัสสนะสัพปฏิฆาธัมมา อนิทัสสนะปฏิฆาธัมมา อนิทัสสนะปฏิฆาธัมมา
เหตุปัจจโย
อารัมมณปัจจโย อธิปติปัจจโย อนันตรปัจจโย สมานันตรปัจจโย สหชาตปัจจโย อัญญมัญญปัจจโย นิสสยปัจจโย อุปนิสสยปัจจโย ปุเรชาตปัจจโย ปัจฉาชาตปัจจโย อาเสวนาปัจจโย กัมมปัจจโย วิปากปัจจโย อาหารปัจจโย อินทริยปัจจโย ฌานปัจจโย มัคคปัจจโย สัมปยุตตปัจจโย วิปปยุตตปัจจโย นัตถิปัจจโย นัตถิปัจจโย วิคตปัจจโย อวิคตปัจจโย
ค่ะในลำดับต่อไปนี้นะคะ เจ้าภาพก็จะถวายปัจจัยแด่พระคุณเจ้านะคะ เป็นใบปวารณา ใช่ไหมคะคุณลุงคะ ถวายก่อนแล้วค่อยสวดนะคะ
ตั้ง เตรียมไว้แล้วก็เดี๋ยวพระเพิ่นตักอนิจจาก่อนจั่งจัดถวายเพิ่นก็ได้ดอก
เจ้าค่ะ
เฮาตั้งใจไว้แล้ว พระสงฆ์ก็รับทราบแล้ว Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Sabbe sattā maranti ca, mariṃsu ca marissare, tathevāhaṃ marissāmi, natthi me ettha saṃsayo.
Aniccā vata saṅkhārā. สังขารคือร่างกายจิตใจของเราไม่เที่ยงหนอ Uppādavayadhammino มีสภาวะอันบังเกิดแล้วตายเป็นธรรมดาของมันอย่างนั้นเอง Uppajjitvā ครั้นบังเกิดเป็นรูปเป็นกายเป็นหญิงเป็นชายแล้ว Nirujjhanti ย่อมดับไป Tesaṃ vūpasamo sukho. ความที่ระงับดับเสียซึ่งสังขารทั้งหลายเหล่านั้นเป็นความสุขอันใหญ่ ยิ่งก ความสุขทั้งปวง สัพเพ สัตตา อันว่าสัตว์ทั้งหลาย มารันติ จะ สัตว์ที่ตายอยู่เดี๋ยวนี้ มาริงสุ จะ มาริสเร สัตว์ที่ตายดับไปเดี๋ยวนี้ด้วย ที่จะตายต่อไปข้างหน้าก็มี ตัทเทวาหัง วาริสสามิ ตัวเราก็จะตายดับไปเช่นนั้นเหมือนกันนั่นแล นัตถิ เม เอตสังสโย ความสงสัยในความตายนั้นไม่มีแก่เรา เหตุนั้นเราทั้งหลายจงเร่งขวนขวายก่อสร้างการกุศล สวดมนต์ไหว้พระ บำเพ็ญทานศีลภาวนา เอาเป็นที่พึ่งของตนเสียให้ได้ในเมื่อยังมีชีวิตอยู่นี้เถิด อย่าทันให้ความตายมาถึง ถ้าความตายมาถึงเข้าแล้วจะเสียที ที่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์เพราะพระพุทธศาสนานี้ทีเดียว
ค่ะ ก็ช่วงนี้เจ้าภาพก็จะถวายปัจจัยแด่พระคุณเจ้านะคะ ลูกหลานด้วยช่วยกันนะลูก คุณเทียมใจ คุณเพชรสมัย พระคุณเจ้า แล้วก็คุณแม่ชีด้วยนะคะ จานมาแม่ฝน ฝนจานมา มาแม่ลูกหลานมาซอยกัน เอาจาน จานเข้ามา น้องหลิน หลินแอนดีม หลิน ลูกเข้ามา ลูกมา นี่ นี่มาหาอีพ่อใหญ่นี่ เทียมใจด้วย เทียมใจ เอาเร่งเร่งลูก ก็จะเป็นใบปวารณานะคะ ใบปวารณา รับจากตา เอายื่นให้ถูกนะลูก ตัด อ่ะ ไอแอนไปเอารับน้ำตาไปลูกจะได้เร็วขึ้นเนาะ เออคนเดียวเหรอเอา อ๋อใช่ใช่ใช่ หนูยื่นกับหนูเอากับตายื่นให้แม่เพราะว่าแม่จะไม่ได้ถอยคืนนะลูกอ่ะ ต้องขออนุญาตนะคะต้อง ปรับเปลี่ยนตัวเลขไปเรื่อยๆ <laughs> เนาะคุณตาเพิ่นมีจิตศรัทธาอันแรงกล้า พระเจ้าพระสงฆ์ เข้ามา เพิ่มนะคะก็ให้ความเมตตา ส่วน เครื่องไทยธรรมหรือว่าพัดลมอะไร เจ้าภาพจะพิจารณาเพราะว่าจะเป็นการกระชับทีหลังนะคะก็จะถวาย ถ้าเป็นในช่วงนี้มากมายเหลือเกินก็คงจะ เป็นการรบกวนเวลา นะคะ ก็เห็นหลานบอกว่าจะพิจารณาเป็นวัดวัดไป ค่ะ